สวัสดีครับผมก็พบกับผม Monster Kai นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft ซีรีส์เอาชีวิตรอด ซึ่ง ก็ดำเนินมาถึง EP ที่ 4 แล้วครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ผมบอกไว้นะครับ ผมว่าจะไปสำรวจแมป สำรวจโลก Minecraft แถวๆบริเวณบ้านกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ผมก็ขอเข้าไปนอนก่อนละกันเพราะมันมืดแล้ว นอนไปเลยครับ พอนอนตื่นขึ้นมาแล้ว ผมว่า ต้องไปทำให้ทางลงตรงเนี้ยให้เป็นบันได แล้วก็ทำเป็นห้องโถงตรง Y5 ที่เราทำเป็นห้องไว้ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ผมขอทำกล่องสมบัติก่อนนะครับ สักหนึ่งกล่อง สองกล่องเลยแล้วกันนะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วของ เก็บไว้นะของอันนี้ก็เต็มแล้วนะเก็บไว้ก่อนอันนี้ ซึ่งก็ยังไม่จัดเป็นหมวดหมู่อะ เราไปลงเหมืองกันเลยครับ ลงมาถึงแล้วนะครับ ทำกล่องเพิ่มดีกว่า ทำเพิ่มมาเลย เอากล่องเดียวก่อนพอนะครับ เอาวางไว้ด้านล่าง ผมว่าตรงนี้ต้องทำเป็นห้องโถง ประมาณ1เลยนะครับ ห้องโถงประมาณ1เลย ตรงนี้เผาเหล็กสักหน่อย จอบนะครับ เราขุดให้กลายเป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยนะ ตรงนี้ แล้วกาเวลนี่ก็เยอะซะเหลือเกิน ว่าจะทำเป็นห้องโถงกว้าง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเพชรอยู่ใกล้ๆนี่เอง วู้ อะไรจะโชคดีขนาดนี้ เดี๋ยวคือห่างจากตรงนี้นิดเดียวเอง โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ แต่ผมจะยังไม่ขุดนะครับ ก็คือเอาไว้ก่อนนะ แต่ก็เช็คก่อนนะว่ามันมีกี่เม็ด ตอนนี้ผมเห็นอยู่3เม็ดนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีกี่เม็ดตอนนี้ น่าจะ 4 เม็ด ก็ถือว่าไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยมากนะ ก็คือเอาไว้ก่อน เดี๋ยวฟาได้ฟาจูน เราค่อยมาขุด น่าจะได้ของพอสมควรแล้ว อันนี้เอาของเก็บไว้ก่อน เอาเหล็กมา เอาถ่านออกมา แล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ขึ้นไปเลยครับ เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้ของมาประมาณหนึ่ง เราสามารถเอาไปทำซุปเห็ดได้นะ แต่คือซุปเห็ดนี่มันมีข้อเสียคือมันเปลืองพื้นที่นะ เพราะว่ามันไม่สามารถซ้อนกันได้ เห็นไหม มันไม่สามารถซ้อนกันได้ คือมันจะเปลืองพื้นที่มาก เราจะไปที่ไหนก่อนเนี้ย พีระมิดตรงนู้น หรือไอ้เจ้าเรือตรงนี้ เราไปอันที่ใกล้ที่สุดเลยครับ ก็คือพีระมิด ผมว่าน่าจะใกล้ที่สุดแล้ว กรรไกรนี่สามารถตัดหญ้าได้ด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้นะ ปกติผมใช้จะตัดขนแกะตัดหญ้าผมไม่เคยตัด ถังน้ำมากาไว้กันตก คือเราสามารถใช้ถังน้ำแบบจะตกมาแล้วเราสามารถวางทันได้อะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แบบนี้ครับ คือสามารถใช้กันตกได้ พีระมิด คือทรายนี่กับกระบองเพชรนี่ผมยังไม่ขุดมาเพื่อไปปลูกเลยนะ มาสำรวจพีระมิดตรงนี้ก่อน ชูการ์เคนขุดมาด้วย พีระมิดจะต้องมีของดีๆให้กับข้าแน่เลย มีแมงมุมเจ้าถิ่นด้วย คือแมงมุมนี่ถ้าอยู่ในที่มืดอ่ะ มันจะโจมตีเรานะ แต่ถ้าอยู่ในที่สว่างมันจะมองไม่เห็นเรา เราลงไปแบบทางตรงเลยแล้วกันนะ แบบนี้ สิ่งที่ระวังควรระวังเลยก็คือ ตรงนี้ขุดออก อู้ เอเมอรัล เอาของไม่จำเป็นเก็บไว้ก่อน เอเมอรัลสมุด รีเพอเรชั่นคืออะไรวะ หายใจใต้น้ำเหรอ ผมก็กระดูกเอามาก่อน สมุดพันช์กระเด็นไกล เอามาไว้ก่อน จริงๆธนูเราไม่ต้อง ใช้ ธนูนี่ต้องใช้แบบ เป็น พันนี่คือกระเด็นไกลผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ของจำเป็นก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ขึ้นไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาของเก็บไว้ ขึ้นไปเลยกัน ขึ้นไปเลยนะครับ วางไว้ ก็ประมาณนี้พีระมิดก็ของถือว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีมากนะ ตรงนี้เราสามารถเอามาทำเป็นซุปเห็ดได้ด้วยนะ ดอกป๊อกปี้ คือมันจะได้ สถานะอะไรเนี่ยจำไม่ได้ มันตรงนี้จะเป็นเหมือง ทางนั้นมีชูการ์เคนค่อนข้างเยอะเลยนะ ดอกไม้สีเหลืองทำอะไรได้วะ ตอนนี้จะมืดแล้วอ๋อที่สำคัญเลย คือผมลืมเฮ้ยเดี๋ยว ผมเจอหมู่บ้านแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ผมเจอหมู่บ้าน บังเอิญชัดๆ ผมว่าผมลืมเอาเตียงนอนมาเนี่ย ทำเตียงนอน เลยดีกว่า 3 อัน pickaxe จะพังแล้วเอาทิ้งเลย ไม้ต้อง craft ไม้ก่อน เตียงนอน เตียงนอนครับ นอนเลย เฮ้ยผมไม่รู้เลยนะว่าหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นนะ ผมแค่เดินมาเช็คเฉยๆ เราควรจะไปสำรวจ ซึ่งที่ผมจะไป โอ้ย ก็ต้องใช้เวลาอีกแล้ว ต้องมาคราฟเรืออีก แล้วก็ขี่ไปเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านล้างปะเนี่ย น่าจะไม่ล้างนะ เพราะว่าหมู่บ้านล้างนี่มันจะมีใยแมงมุมมะ ถ้าเราเดินมาสังเกตดู ก็เป็นหมู่บ้านเหมือนจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ ต้องไปดูทางนั้นก่อนว่ามันใหญ่หรือเล็ก หวัดดี NPC โอ้เตียง ขนมปัง มันเอามาครับมันเอามาก่อนก็ได้ เราเพราะที่บ้านเราเนี่ยยังไม่มีมันฝรั่งเลย NPC แลกขนมปัง เอเมรอนแลกขนมปังยังไม่คุ้มฮะ คือเราต้องการของแบบพวกที่เป็น mending หรือของที่มันเป็น enchant ว่าไง iron golem Iron golem นี่เวอร์ชันใหม่นี่คือถ้าเราตีมันแล้วมันใกล้ตายมันจะมีรอยร้าวนะ เป็นหมู่บ้านที่เล็กๆอะไม่ใหญ่ ตรงนี้ขุด ขโมยมาเลยแล้วกัน ของก็เต็มอีกแล้ว เนี่ยคือผมว่าผมจะไม่ใช้ซุปเห็ดอีกแล้วนะเพราะซุปเห็ดนี่คือมันเปลืองพื้นที่มากเป็นอาหารที่เปลืองพื้นที่มาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เผลอทิ้งขวานอ้าวขวานหายไปไหน โอ้ โหดูด้านล่างสิเหมือนเป็นเกาะเลยฮะ เอ้ยลืมดู ขุดมา เยอะๆเลย โต๊ะคราฟวางไว้ครับเป็น ข้าวก่อนนะแล้วค่อยทำเป็น ขนมปังแบบนี้ คือมันต้องมีทุกหมู่บ้านแหละตรงนี้มีระฆังด้วย ระฆังนี้ทำอะไรได้นะ คือกินแล้วทิ้งไปเลยนะ มันจะไม่ได้เปลืองช่องไอเทม ตรงนี้เป็นป่าไทก้านะครับเป็นพื้นที่ที่ราบสูง พอแค่นี้ก่อนนะ เฮ้ยแมวน้อย กลับกันดีกว่า ต่อไปครับผมก็จะไปสำรวจเรือ แต่ก่อนที่ผมจะไปสำรวจเรือผมขออ้อมไปทางนั้นดีกว่าเผื่อจะเจออะไรอีก คือเรือนั้นอ่ะมันอยู่บนบกนะ มันอยู่เหนือน้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเอาอุปกรณ์ ไปอ่ะ เช่นประตู ตรงนั้นเป็นป่าไม้เบิร์ด ตรงนั้นเป็นที่ราบสูง เจอเรือแล้วครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นเขตน้ำอุ่น เขตน้ำอุ่นคือทะเลมันจะเป็นสีแบบนี้ โอ้ ทางนั้นก็เป็นป่าดาร์กโอ๊ก ลงเรือกันเลย มันจะเป็นเรือครึ่งท่อนนะ มีของอะไรดีๆไหม ชึบอะ โคของ ไม่ค่อยดีนะ อันนี้อ่ะ เอาทิ้งไปเลยนะ ไม่ดี โอ้ มันเน่าเอามาทำไม อันนี้เราก็มีเยอะแล้ว เราเปลี่ยนจากตรงนี้ ประมาณนี้แหละ สำหรับเรือนี้คือ ไม่มีอะไรมากอะเรือนี้ แต่เหมือนจะมีกล่องอีกไหมอะผมไม่ค่อยแน่ใจ คือบางครั้งอะมันอาจจะมีกล่องซ่อนอยู่ในเรืออีก คือตรงนี้ไม่น่าจะมีนะ ผมขอไปสำรวจทางนั้นอีกสักหน่อยอะเพราะผมยังไม่เคยไป ผมจะอ้อมไปทางนี้ เพื่อผมเจอวูดแลนด์แมนชั่น จะเป็นอะไรที่ดีมาก ตรงนี้เป็นไบโอมสวัม หรือไบโอมน้ำเน่า ป่าดาร์กโอ๊คคือมัน กว้างใหญ่มากเลยนะตรงนี้ คือขี่ไปนี่ชนใบบัวไปด้วย มันจะช้ามาก ก็ประมาณนี้แหละ ก็จะมืดแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า โอ้ตรงนี้เลวิน เมื่อกี้ผมนอนตรงนี้แล้วผมเกือบกระโดดลงไปแล้ว ซอมบี้ ผมน่าจะนอนไปแล้วซอมบี้มันเกิดพอดี เลวินกว้างมากเลย กระโดด ถ้าเรากระโดดไม่ถึงอะเราสามารถวางน้ำแล้วก็กระโดดไปได้ เพื่อย่นระยะนะ คือน้ำนี่มันจะมีรัศมี1บล็อกที่เราวางไว้ ตรงนี้แปลกๆฮะ ต้นไม้ตรงนี้แปลกๆฮะ เดี๋ยวต้นไม้ตรงนี้เป็นแปลกๆ คือเหมือนมันโดนตัดไปในแนวเดียวกันเลยฮะ ตรงนี้ น่าจะเป็น บั๊กของช้างมั้ง ของช้างในเกม วัวที่บ้านเราก็มีแล้วอ่ะ เจอวัวเราก็ฆ่าวัวเลย เพราะเราต้องการหนัง ถ้าเราไม่ได้หนังเราก็ไม่ต้องเอา เราต้องการแค่หนัง หนังนี่ผมต้องการมากที่ผมเลี้ยงวัวไว้นี่ คือผมต้องการหนัง หนังเอาไปทำอะไรได้อะ คือเอาไปคราฟสมุดได้อะ มันจำเป็นมากเลยอะสมุดนี่ แกะนี่คือมันไม่ค่อยสำคัญเท่าวัวเท่าไหร่นะ คือเอาไปใช้ในการตกแต่งอะ คือแกะย้อมสีแล้วใช้ตกแต่ง คือค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ถ้าเราเอาไปทำ การสร้างต่างๆอะ เฮ้ย เดี๋ยว สเกล ตายไปดี อุ้ย คิปเปอร์ อย่าให้มันระเบิดนะ ไม่งั้นบ้านเราเป็นรูเลย คือต้องมาอุดอีกนะ ถ้าบ้านเป็นรู ข้าวก็โตแล้ว ตรงนี้ผมคิดว่าต้องทำกล่องสมบัติเพิ่ม เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้เก็บพวกเนี้ย พวกข้าว เราก็เก็บข้าวไปก่อนนะ เก็บข้าวเอาไปให้วัว คือวัวจำเป็นกว่าไก่กว่าแกะอีกนะตอนนี้ ที่ผมต้องการ พอวัวมันเยอะๆนี่ ผมก็จะทำการฆ่าคือมันจะได้หนัง เอาไปคัสสมุด โอ้วัวเยอะมาก โอ้ ตอนนี้ ขึ้นยังไงนี่ โอเคขึ้นได้แล้ว โอ้โห สัตว์ตอนนี้แออัดกันมาก ให้อาไก่ต่อ เอาผมเอาของไปเก็บก่อน เรือนี่เอาไปเก็บ ได้ไข่แล้วก็เอาไข่มาปาเล่นนะ เผื่อมันดอก เจ้าไก่ตัวน้อย ก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับ คลิปนี้ ก็จะเป็นคลิปการสำรวจโลกการประจนภัยนะครับ ซึ่งคลิปหน้าผม จะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม